สวัสดีค่ะ มาดามขาโค้ชชะเอมมาแล้วค่ะทุกคนค่ะนะคะ โค้ชชะเอมนะ คือ เข้าใจมาดามเลยว่าเข้าใจผู้หญิงด้วยกันเลยค่ะว่า การที่เราจะเลือกใครสักคนหนึ่งนะคะ เข้ามาในชีวิตเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราเจอใคร เราแบบว่าจะเลือกเอาไปหมดเลย เอาไปหมดเลยทุกคนที่เข้ามาจีบ เอาไปหมดเลยทุกคนที่เข้ามาชอบ คลิกทุกคนที่เข้ามาชอบโดยเฉพาะต่างชาติเนี่ย คือหลายๆคนก็เข้ามาปรึกษาโค้ชชะเอมเนาะว่า บางครั้งเนี่ย คือส่วนใหญ่แล้วมันยากนะ โค้ชที่จะเจอคนที่แบบว่า เขาชอบเราจริงๆในโลกออนไลน์อ่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เลยว่าคนที่เราคุยอยู่ด้วยเนี่ย เขาจะคุยกับเราได้นานเท่าไหร่ แล้วเขาจะมาเจอเราในชีวิตจริงไหม แล้วทีนี้พอเขามาเจอเราในชีวิตจริงเนี่ย เราจะการันตีและเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาจริงจังกับเรา ถ้าคุณกำลังเป็นปัญหานี้อยู่นะคะ กำลังสงสัยอยู่ว่า ซึ่ง เราจะดูยังไงอะ ดูลักษณะคนที่จริงใจ ดูลักษณะคนที่ คิดว่าเขาอะจะอยู่กับเราจริงๆอะค่ะ ให้สังเกตดูแบบนี้นะคะ โค้ชชะเอมมี3ข้อนะ มี3พฤติกรรมค่ะ ที่ให้มาดามมาสังเกตดูเลยว่า ผู้ชายที่ถือว่าใช้ได้ ที่คุณควรจะพิจารณาเอาไว้นะคะ ก็ไม่เสียหาย ซึ่งถ้าดูแล้วอะ คิดว่ามันน่าจะ work กับคุณนะคะ จะมีลักษณะดังนี้เลย ข้อที่1 เขาจะเป็นคนที่ให้เกียรติคุณ มาดามจำเอาไว้เลยนะ ผู้ชายที่ไม่ให้เกียรติคุณ ผู้ชายที่ ไม่เคารพคุณน่ะ ต่อให้คุณจะได้เขามาเป็นแฟน ต่อให้คุณจะได้เขามาเป็นสามีนะคะ เขาก็จะกดด่า ว่าคุณ เหมือนเดิมค่ะ เรียกผู้ชายประเภทนี้ว่า abusive man ซึ่ง ตัดทิ้งนะ เลือกเฉพาะผู้ชายที่ให้เกียรติคุณ คนที่ให้เกียรติคุณนะคะ เขาจะไม่มีวันทำให้คุณต้องเสียใจ เขาจะไม่มีวันทำให้คุณต้องผิดหวัง จะทำอะไรเขาก็จะปรึกษาคุณ พูดจาให้เกียรติคุณ เคารพคุณ เคารพแบบว่า คือให้เกียรติซึ่งกันและกันน่ะ เคารพซึ่งกันและกันน่ะ แต่คือส่วนใหญ่นะคะ ต่างชาติเนี่ย เขาก็จะค่อนข้างเป็นแบบนี้อยู่พอสมควร แต่ว่าบางคนก็ไม่เช่นกัน ดังนั้นนะ สิ่งที่มาดามจะต้องคำนึง เลือกผู้ชายเข้ามาในชีวิต ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่เป็นต่างชาติ ใครก็ได้เป็นฝรั่ง ฉันจะเลือกหมด สำคัญนะคะ วันที่เราอยู่ตัวคนเดียว วันที่เราอาจจะไปอยู่ที่ต่างประเทศไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ คุณต้องนึกเสมอไว้นะ คุณไปแค่คนเดียว ดังนั้นน่ะ จะตัดสินใจคบกับใครนะคะ ดูคนที่ให้เกียรติเรา ให้เกียรติเราค่ะ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะมาดาม ข้อต่อไปคือข้อที่2นะคะ ลักษณะผู้ชายที่มาดามดูเอาไว้เลยว่า คนนี้น่าจะพิจารณา แล้วก็อาจจะเป็นคนที่สามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้คือ ผู้ชายที่ไม่คิดที่จะทำให้คุณเสียใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนอกใจ การแอบแชท การคุยกับคนอื่น ซึ่งมาดามรู้ไหมคะว่า สถิติปัจจุบันนี้นะคะ ไม่เพียงแค่หนุ่มโสดนะ หนุ่มไม่โสดบางคนแต่งงานต่างชาติที่เป็นฝรั่งไม่รู้จากไหนก็แล้วแต่ค่ะ ซึ่งอาจจะแต่งงานกับคนไทย แต่งงานกับสาวไทยนะคะ ทีนี้ก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทย หลายๆคนยังไปแฝงตัวเองในเว็บเดทหาคู่อยู่เลย ซึ่งอันนี้ค่ะ ก็คือพฤติกรรมหนึ่งที่ทำให้คู่รักเสียใจ ซึ่งแฟนก็ไม่รู้ ต่อให้นะ คุณจะได้ผู้ชายคนนี้มาครอบครอง คุณจะได้ไปกิ๊กไปกักกับผู้ชายคนนี้ แล้วเขาอาจจะเลิกหย่าร้างกับคนของเขาอะ แต่สุดท้ายอะค่ะ พอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วเขาเจอคนใหม่ เขาก็ทำกับคุณได้แบบที่เคยทำกับแฟนเก่าเขาได้เช่นกัน ผู้ชายประเภทนี้เยอะมาก ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงนะคะ คือเลือกคนที่ไม่ทำให้คุณเสียใจ อันนี้เป็นดีที่สุด แต่ก่อนที่จะตัดสินใจคบ ตัดสินใจที่จะสร้างวิมานอะไรกันด้วยกันก็แล้วแต่ ให้มาดามถามในสิ่งที่มาดามอยากรู้ ถามในสิ่งที่มาดามสงสัย ถามตรงๆ เพราะว่าฝรั่งเขาเป็นประเภทที่ชอบอะไรที่ตรงๆ ไม่อ้อมค้อมค่ะ คือผู้ชายส่วนใหญ่หรือคนไทยก็แล้วแต่ เราไม่ต้องคาดเดาหรือไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะรู้ ดังนั้นถ้าต้องการอะไร บอกไปตรงๆ ถามไปตรงๆเลยค่ะ ในสิ่งที่เราต้องการ ในสิ่งที่เราอยากรู้นะคะ แต่จำเอาไว้เสมอ ผู้ชายที่จะทำให้คุณมีชีวิตคู่ที่ดีอ่ะ คือคนที่ให้เกียรติคุณ ให้เกียรติคุณยังไม่พอนะคะ ให้เกียรติครอบครัวคุณด้วย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่ว่ารักแต่เราอ่ะ ชอบแต่เรา แต่ว่าคนรอบข้างเราครอบครัวเราคือไม่เอาใครเลย อันนี้คือไม่ work ค่ะมาดาม ข้อต่อไปคือข้อที่3นะคะ คือเป็นคนที่กล้าที่จะเปิดเผยในความสัมพันธ์ เรื่องนี้สำคัญมากเลยทุกคนรู้ปะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยนะ บางคู่เนี่ย เราก็เข้าใจเนาะว่าคืออยู่ด้วยกันคบกันเป็นแฟนกันเนี่ย คือเป็นแฟนกันแล้ว แต่บางคนคือไม่เคยที่ถามถึงสถานะความสัมพันธ์ คุณรู้ไหมว่าคนที่ไม่เคยถามถึงสถานะความสัมพันธ์ ถึงแม้จะมีการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน การอยู่ด้วยกันกับต่างชาตินะคะ แต่มันก็ไม่ได้หมายว่าคุณจะเป็นแฟน ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นแฟนเขา แต่มันก็คือเพื่อนกัน เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ดังนั้นนะคะ คนที่เขากล้าเปิดตัวคุณ ว่าคุณคือ girlfriend คุณคือ wife นะคะ เป็นแฟนหรือเป็นภรรยาเนี่ย อันนี้คือคนที่กล้าเปิดตัว ไม่ว่าจะเจอเพื่อนเขาหรือสังคมของเขา เขาก็แนะนำคุณเลยเนี่ย my girlfriend นี่ my wife อะไรแบบนี้เขาก็คือบอกไปเลย แต่ถ้าเขาแนะนำคุณว่าอันนี้คือเพื่อน คำตอบชัดเจนเลยนะมาดาม คือเพื่อนนะคะ ดังนั้นคือตั้งหลักตั้งสติกับตัวเองเลยว่าเฮ้ย เวลาที่เราคบใครอะ เราก็มีความจริงใจให้กับเขา เราก็มีความจริงจังให้กับเขา มันหมายความว่าเราพร้อมที่จะรับทุกอย่าง ที่ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นน่ะ เราพร้อมกล้าที่จะเปิดเผยใครสักคนหนึ่งซึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งของชีวิตเราเป็นคู่ของเราอะ ให้คนได้รับรู้ว่าต่อให้เขาจะมีหน้าตาขี้เหร่หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เราพร้อมแล้วไง นั่นคือกล้าที่จะเปิดตัว แต่ถ้าคนไหนที่คบเราแล้ว ไม่คิดที่จะพาเราไปเจอใครเลย ไม่คิดที่จะแนะนำให้พ่อแม่รู้จัก ไม่คิดที่จะแนะนำให้เพื่อนรู้จักนะคะ อันนี้คือต้องถาม มาดามต้องรีบถามถึงความชัดเจนจริงๆเลยว่า สรุปแล้วอ่ะ คุณคิดยังไง สถานะเป็นยังไง ถ้าสมมุติได้คำตอบแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะด้วยคำตอบอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่ได้ยินนะ ฟังโค้ชชะเอมเอาไว้เลยนะคะ ตั้งสติกับตัวเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คำตอบอะไรจะเกิดขึ้น บอกกับตัวเองว่าฉันรับผิดชอบเอง อันนี้จะทำให้คุณเป็นคนที่รับผิดชอบกับตัวเองได้มากขึ้น แล้วสิ่งที่โค้ชชะเอมจะบอกนะ ตัดสินใจไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้รู้ว่าเรามีหน้าที่แค่เดินหน้าต่ออย่างเดียว มุ่งหน้าต่ออย่างเดียว เพราะคนของคุณรอคุณอยู่ คู่ของคุณรอคุณอยู่ หรือถ้าเขาเลือกคุณทุกอย่างคือแฮปปี้ที่สุดแล้ว แต่ถ้าอะไรเกิดขึ้นแล้วมันทำให้กระทบจิตใจคุณ ตั้งสติ เดินหน้าต่อ บอกกับตัวเองว่า ชีวิตของฉัน ฉันเลือกเอง และคนถัดไปย่อมดีเสมอค่ะ ด้วยพลังแห่งความตั้งใจ ด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่นนะ จะเสริมส่งให้คุณมีชีวิตที่ดีและประสบความสำเร็จได้จริงๆ อันนี้คุณไม่รู้หรอก แต่มันจะมาจากแรงขับเคลื่อนจากจิตใต้สำนึกของคุณ ยิ่งคุณนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น และสิ่งที่คุณอยากให้เสริมพลังความเข้มแข็งของคุณ ความโชคดีของคุณนะคะ เหมือนที่หินหยกมงคลเส้นนี้ที่โค้ชเอมใส่เนี่ย ก็เป็นหินที่เสริมพลังให้กับเอม เสริมความโชคดีให้กับเอม ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองทั้งในเรื่องเสน่ห์ เรื่องความรัก เรื่องการเงินทุกอย่างคือดีหมดเลยค่ะ ถ้าคุณสนใจที่จะบูชาสามารถ inbox นะคะ เข้ามาได้หรือว่าเข้าไปที่เพจหรือว่า LINE แอดนะคะ ที่เอมจะพิมพ์ไว้ในใต้ข้างล่างแล้วแหละว่าติดต่อยังไงสอบถามอะไรอันเส้นแบบไหนที่เหมาะกับคุณ เพราะว่าหินแต่ละอัน หินแต่ละเส้นเขาจะมีเจ้าของของเขาเสมอ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ค่ะ เพราะนี่คือเรื่องของพลังงาน นะคะ ให้มาดามมุ่งหน้าเดินหน้าต่อ หรือสนใจก็ทักไปได้ที่เพจหาแฟนฝรั่งคนโสดต้องมีคู่ เขียนไม่ถูกจะมีที่ใต้ลิงก์ด้วยนะคะมาดาม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ